หือหนุ่มหล่อทรงดีขับ Civic F C มากับงบแสนห้าพวก <laughs> แถวบ้านเรียกว่าหล่อรวย ไม่รอช้าทำการ wrap กันรอไว้ก่อน และสุดหล่อก็จบเป็นชุด Happy Meal บอกเลยว่าตอนเสร็จแล้วโคตรหล่อ โช้คเนี่ยสุดหล่อเขาอยากได้feeling แบบขับขี่กระชับ เลือกใช้เป็น Head d i S Spec ตัวล้อเนี่ยเป็น N ไก จี ที ซี ศูนย์หนึ่ง สุดหล่อเขานำมาเองจากบ้านน่าถือว่าตาถึงโอบรัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport ห้า สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ครบเครื่องเรื่องคุณภาพเลยครับแบบนี้เพิ่มเติมจุ๊บลมเซ็นเซอร์พร้อมกับแขนปรับ camber ฮาร์เลสชุดเบรกเนี่ยเลือกใช้เป็น เอ พี Racing คู่หน้าขนาด หก pot คู่หลังขนาด สี่ pot มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า คาลิปเปอร์สีแดง hub กลางสีเงินลายจาน Type สามขนาดจาน สามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรมาพร้อมกับชุดสายถักน้ำมันเบรกรวมถึงผ้าเบรกขาจับคาลิปเปอร์ตรงรุ่น เพิ่มเติมชุดลิ้นหน้าและชุด part ข้างคาร์บอนไม่รอช้าครับทำการรื้อโช้คตัวเก่าออกมาพร้อมกับติดตั้งโช้คชุดใหม่เข้าไปทันที และไม่ต้องห่วงเลยครับ ก่อนใส่โช้คชุดใหม่เนี่ยทางเราทำการ setting ให้เรียบร้อยครับบอกเลยว่าใส่ได้กับใส่เป็นนะมันไม่เหมือนกันนะครับจากนั้นก็ไม่รอช้าครับทำการประกอบชุดเบรกเข้าไปที่ตัวรถ